ก่อนที่เราจะไปลง detail วันนี้นะครับ ก็พี่ขอสรุปเรื่อง investment theme ก่อนนะครับว่า
ครับ
พี่ยัง buy BTS อยู่ target เหมือนเดิมคือ6บาท49นะครับ เรา buy BTS based on เรื่องของ turnaround theme นะครับ turnaround อะไรบ้างนะครับ turnaround แรกคือเรื่องของข่าววันนี้เลย คือเรื่องของ cash flow นะครับ เราบอกว่าตัว BTS เนี่ย จากที่balance sheet อ่อนแอ เพราะว่าต้องกู้เงินมา run เรื่องของตัวสายสีเขียวส่วนต่อขยาย จากการที่กทมเนี่ยคงค้างหนี้มาตั้งแต่ปี 17 นะครับเขาจะได้คืนนะครับ แล้วก็ข่าววันนี้เขาจะได้คืนครบทุกก้อน นะครับ พร้อมกับ ตัวการเดินรถ ที่เขา run อยู่ในปัจจุบันนะครับ ยังไม่ได้เงินนะครับอาทิตย์แต่เขาจะกทมจะเริ่มจ่ายแล้วนะครับ นั่นเป็นข่าวดีข่าวแรกว่าเรื่องของ
ครับ
cash flow ของ BTS จะแข็งแรงขึ้นเยอะมาก พร้อมกับ balance sheet นะครับ นั่นคือ turnaround แรก turnaround ที่ 2 ที่เรามองอยู่คือเรื่องของ turnaround เรื่องของ operation นะครับ ต้องยอมรับว่า turnaround ที่ 2 เนี่ยมาช้ากว่าที่เราคิด เพราะว่าเรื่องของ 20 บาทนะครับ ก็โดน รอบนี้น่าจะ หายไปแล้วแหละ นะครับ
ครับ
แต่เรื่องของไอ้ตัวสายสีเหลืองสายสีชมพูเนี่ยเราคิดว่าถ้าเกิด run ต่อไปแล้วมันเริ่มเห็นเรื่องของการturnaround นะครับ หรือบริษัทลูกอย่าง VGI หรือว่า Rabbit เนี่ยเริ่ม turnaround นั่นคือจะช่วยให้ BTS เนี่ยมีการ turnaround ในแง่ของ operation นะครับ นั่นคือเรื่องที่ 2 แต่ตัวเนี้ยเรายอมรับว่าอาจจะช้ากว่าที่เราคิดนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้น BTS ราคามันหล่นลงมาไม่รับรู้เรื่องของการ turnaround อะไรเลย นะครับ รอบนี้เราคิดว่า turnaround แรกเรื่องของ cash flow ควรจะเริ่มรับรู้ราคาหุ้นควรจะ rebound จากราคาปัจจุบันได้ นั่นคือ investment theme ที่เราลงทุนในตัว BTS นะครับ มาดูข่าววันนี้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ วันนี้ออกข่าวนะครับในหน้าข่าวหุ้นเลยนะครับ หน้าแรกนะครับว่า
ครับ
working group นะครับ working committee ของตัวกทมเนี่ย ได้ข้อสรุปกับ BTS แล้วว่าจะจ่ายเงินให้กับ BTS ทุกก้อนนะครับ ที่คงค้างกับ BTS นะครับจำนวนเงินนะครับ 32,000 ล้าน นะครับ แล้วก็น่าจะจ่ายให้กับ BTS เนี่ยประมาณเดือนตุลานะครับ นั่นคือ message หลักนะครับ พร้อมกับเขาบอกว่า ไอ้ส่วนที่BTS เนี่ยให้บริการเรื่องของการเดินรถสายสีเขียวส่วนต่อขยายปัจจุบันที่ไม่ได้เงินนะครับ ปีหนึ่งเนี่ยประมาณ 7,200 เนี่ยเขาจะเริ่มจ่ายแล้ว นะครับ พูดว่าจ่ายครบด้วยนะ
อืม
นั่นแปลว่า BTS นอกจากได้เงินที่คงค้างในอดีตนะครับในอนาคตก็จะได้เงินจากการเดินรถด้วยเดี๋ยวพี่จะบอกว่ามันมี Impact ยังไงกับ BTS นะครับ อันนี้เป็นแค่การตกลงระหว่าง ตัว Working Committee กับตัว BTS นะครับยังต้องผ่านสภากทมซึ่งจะมีการประชุมกันในวันที่10กันยานี้นะครับคืออาทิตย์หน้าถ้าเกิดว่าสภากทมเห็นด้วยในการใช้หนี้ให้กับ BTS นะครับนั่นแปลว่าการจ่ายจริงจะเกิดขึ้นในเดือนตุลา นะครับ
ครับ
ถามนี้ว่าข่าวดีหรือเปล่าต้องบอกว่าข่าวดีนะแล้วพี่คิดว่า
อืม
มันดีกว่าพี่คิดไว้ตั้งแต่ตอนแรกด้วยนะครับตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าการจ่ายเงินเนี่ยอาจจะจ่ายไม่ครบ เหตุผลเพราะว่าตัวกทมเนี่ยเขาจะใช้เงินสะสมที่เขามีอยู่นะครับประมาณ 27,000 ล้านเนี่ยมาจ่าย
ครับ
แต่นี่2แสดงว่าเขาไปน่าจะเอางบปีที่เขามีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยมาจ่ายให้กับ BTS ด้วยนะครับถามว่าทำไมต้องจ่ายนะครับ เราบอกเลยว่าเราแบบวิเคราะห์แบบตรงไปตรงมานะครับอาทิตย์ว่าเราคิดว่าการเมืองมันเริ่มเปลี่ยนขั้วนะครับตอนนี้ถ้าเกิดว่ามันเปลี่ยนขั้วไปแล้วมันลากไปแบบนี้โอกาสที่
อืม
BTS จะได้เงินจากกทมเรื่องไอ้ตัวค่าคงค้างเรื่องของการเดินรถเนี่ย มันจะยากขึ้นเรื่อยๆ นะครับเพราะฉะนั้นรอบนี้พอมันการเมืองมันเปลี่ยนเนี่ย
ครับ
BTS ก็เลยคุยกับกทมแล้วตกลงกันเบ็ดเสร็จนะครับว่าจะจ่ายเงินที่คงค้างกันในอดีต นะครับพร้อมกับจะจ่ายเงินที่เขาให้บริการในปัจจุบันด้วย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น พี่คิดว่าการเมืองคือตัวแปรสำคัญที่ทำให้ตัวกทมเนี่ยจ่ายเงินให้กับ BTS ทุกบาททุกสตางค์ นะครับพร้อมกับในอนาคตด้วยนั่นคือตัวแปรหลักแล้วก็ดีกว่าที่เรามองไว้นะครับถามว่ารายเงินที่ได้ 32,000 เนี่ยมันดียังไงกับ BTS นะครับมันดีแน่ๆเพราะว่านั่นแปลว่าเงิน 32,000 ที่ BTS ได้เนี่ยเขาจะไปใช้หนี้ นะครับ
ครับ
ปัจจุบันเขามีหนี้อยู่ประมาณ 150,000 นะครับ 32,000 เอาไปใช้หนี้แปลว่าหนี้จะเหลือ 120,000 120,000 เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปดู net debt to equity นะครับมันจะลดจาก 2.7 เท่าเหลือ 2.1 เท่า ตรงเนี้ยมันอาจจะไป trigger เรื่องของ rating ที่ก่อนหน้านี้ตัว Tris Rating เนี่ยเคย downgrade BTS มาก่อน จากเรื่องของเคสกทม
อืม
พอได้เงินรอบนี้มันอาจไป
ครับ
trigger ในการที่จะอัปเกรดตัว rating ให้กับ BTS นะครับนี่คือแบบเป็นซีรีส์เลยนะของข่าวดีนอกจาก balance sheet จะแข็งแรงขึ้นเนี่ยมันแปลว่า ไอ้ตัวดอกเบี้ยจ่ายที่เคยสูงๆเนี่ยอาจจะต้องปรับตัวลดลงเพราะว่า Tris Rating อาจจะมามีการอัปเกรดตัว rating ให้กับ BTS จากเรื่องของการใช้หนี้รอบนี้ นะครับ
ครับ
ที่2นี่ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆคือเรื่องของการใช้การที่กทมเนี่ยจะเริ่มจ่ายเงินให้กับ BTS ในการที่ให้บริการเรื่องของการเดินรถปัจจุบันปีหนึ่งอย่างที่พี่บอกว่าประมาณ 7,200 อาทิตย์กับนักลงทุน ดู วิเคราะห์ดีๆนะฮะปัจจุบันเนี่ยที่ BTS วิ่งจากหมอชิดไปคูคตที่ให้บริการเราเนี่ยเขาไม่ได้เงิน เขามี cost ก็คือ cash outflow ในเรื่องของการ operate แต่ไม่ได้มี cash inflow เข้ามาเลย แปลว่าการ operate เนี่ยต้องกู้หนี้มา operate นะครับแต่รอบนี้เขาจะได้
ครับ
cash เข้ามา นั่นแปลว่า cash inflow จะทำให้ BTS ไม่ต้องกู้หนี้ละ พร้อมกับมีเงินเหลือ เพราะว่ามันกำไรแน่ๆนะครับ เอาไปลงทุนหรือว่า run ธุรกิจตัวอื่น ที่จะสร้าง return ให้กับ investor นะครับ นั่นคือข้อดีตัวหลักเลยที่เรามองเห็น นะครับ ถามว่าแล้วมัน impact กับไอ้ตัว forecast เราหรือเปล่านะครับ ต้องบอกว่ามัน impact น้อยมากนะครับ แม้ว่าจะเป็นข่าวดีนะครับ เพราะว่าหลักการบัญชีเนี่ยวิธีการทำบัญชีก็คือว่าถ้าเกิดอาทิตย์กับนักลงทุน รู้หลักบัญชีง่ายๆเนาะพอเวลาเราให้บริการหรือว่าเราขายของเนี่ยเราบันทึกเป็นรายได้
ครับ
แต่ไอ้ส่วนที่เกิดขึ้นอีกอันหนึ่งเนี่ย BTS เนี่ย treat ไอ้ตัวกทมเนี่ยเป็นลูกหนี้ แปลว่ารายได้เขา
อืม
book อยู่แล้ว แล้วพี่ก็รับรู้รายได้ไปแล้ว
ครับ
นะครับ รับรู้ใน DCF ของพี่เรียบร้อยแล้ว นะครับ แต่ก่อนหน้านี้มันคือความเสี่ยงว่าพี่จะต้องเอา DCF ลงหรือเปล่า ถ้ากทมไม่จ่าย
อืม
แต่เนี่ยมันไม่มีความเสี่ยงละ แปลว่า
ครับ
ไอ้ตัวทั้งกำไรนะครับ ตัวทั้ง ราคาเป้าหมายเราเนี่ย มันควรจะเป็นแบบนั้น มันควรจะไปถึง
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้น BTS เรา recommend buy นะครับ target 6บาท49 เรื่อง theme turnaround แรกเราเห็นแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าเป็นอย่างที่ออกมาหน้าข่าว ถ้าเกิด BTS ได้เงินในเดือนตุลา แปลว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่ลด overhang ของ BTS ไปทั้งหมดเลย